ดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคนิคระยองเบอร์ 2 ค่ะ ดิฉันเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกค่ะ และลงมือทำจริงค่ะ จากผลงานที่ผ่านมานะคะ ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันมีความเหมาะสม ที่จะได้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับจังหวัดระยองค่ะ ก่อนจะมาพูดถึงนโยบายนะคะกำลังคนอาชีวศึกษาให้มีสมรรถนะสูงสู่สากลโดยนวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ ดิฉันถ้าเกิดได้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยนะคะ มีความคิดว่าอยากจะตั้งศูนย์ ในการหาสถานประกอบการให้แก่นักเรียนนักศึกษาทุกท่านค่ะ เพราะว่าดิฉันได้เห็นถึงปัญหานะคะว่าบางคนนั้นใกล้จะฝึกงานแล้ว แต่ยังหาสถานประกอบการไม่ได้ หรือว่า โดนที่สถานประกอบการปฏิเสธมานะคะ ศูนย์การหาสถานประกอบการตรงนี้ ก็จะช่วยในการหางานให้นักเรียนนักศึกษาไป หาค่าเทอมหรืออะไรต่างๆค่ะ และก่อนจะจากไปตรงนี้นะคะ ดิฉัน
บาย หนึ่งเพจ พวกเราจะสร้างเพจเพื่อให้ทุกคนแสดงความคิดเห็น และพวกเราจะนำมาปรับแก้ไขครับ 2. สร้างสรรค์พวกผมจะจัดกิจกรรม สร้างสรรค์เพื่อเพิ่ม การกล้าแสดงออกของแต่ละคนครับ 3. อนุรักษ์พวกผมจะให้ความสำคัญแก่ การแยกขยะ และขยะที่สามารถรีไซเคิลได้พวกผมจะนำไปรีไซเคิล และเอานำกลับมาใช้ประโยชน์ต่ออวทและธรรมชาติมากที่สุดครับ
วิทยาลัยเทคโนโลยีอักษรบริหารธุรกิจ ประจำปีการศึกษา 2567 สโลแกนของเราก็คืออวทมุ่งมั่น พัฒนาคนเก่ง ส่งเสริมคนดี ก้าวทันเทคโนโลยีพัฒนาสู่ดิจิทัล ถ้าหากว่าการเรียนได้ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การนักวิชาชีพอนาคตของจังหวัดระยองของเรา จะสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานดำเนินงานอย่างเต็มที่สุดกำลัง พวกเราเบอร์ 4 นะคะ จากวิทยาลัยอักษรบ้านฉาง ขอบคุณค่ะ
มาบตาพุดประจำปีการศึกษา 2566 ครับ ลงสมัครเลือกตั้งหมายเลข 6 ครับ สโลแกนของเราคือกล้าทำมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จครับ เดี๋ยวเรามาฟังนโยบายข้อแรกกันครับ นโยบายข้อแรกนะครับ 1 คือผมจะจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะวิชาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษา ในแต่ละสถาบันสถานศึกษาครับ เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ มีศักยภาพ มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นครับ ข้อ 2 นะครับ Listen to opinions คือผมจะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ แล้วนำมาปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่ง ต่อไปครับ
ก็ ลงสมัครเบอร์ 7 ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้ ประโยคนึงนะคะ ก็ โปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ เธอมีทำให้เธอเสียใจ เดี๋ยวฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมี ก็ฝากเบอร์ 7ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กรรมการคณะครู และสวัสดีเพื่อนๆชาวอาชีวศึกษาทุกท่าน กระผมนายติ่งชนะชนวิรพันธ์ผู้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำวิทยาลัยอาชีวศึกษาโปลีเทคนิคระยอง ทุกคนครับ จากตอนที่ผมกล่าวมาก็แสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่า สิ่งสำคัญที่สามารถผลิตผลงานจนเป็นที่ประจักษ์จนส่งผลถึงระดับประเทศได้อย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ครับ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดอย่างแน่นอนขอบคุณครับ
ษาจังหวัดระยอง จากวิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียนบริหารธุรกิจค่ะ นโยบายของเรานะคะ เราจะพัฒนาศักยภาพของการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ได้เข้าร่วมระดับภาคและระดับชาติต่อไปค่ะ สโลแกนของฉันนะคะ คือกล้าคิดกล้าทำนำตนสู่อนาคตค่ะ สุดท้ายนี้นะคะโชติกาบริหารจังหวัดฝากบอกไว้ว่า ฝากเบอร์9ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ เราจะเติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ระดับสถานศึกษาวิทยาลัยเทคนิคบ้านค่ายค่ะ ดิฉันพร้อมรับใช้ รับฟัง ดูแล และแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ เพื่อให้อวทของจังหวัดระยองของเรานั้น ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เราเลิกสร้าง เรื่องราวระหว่างทางแล้วเรามาสร้างความรักระหว่างกันดีกว่านะคะ ฝากเบอร์ 10ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตำแหน่ง นายก ชมรมวิชาชีพ ขออภัยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัศรายุทธสืบสุนทร มาจาก วิทยาลัยเทคนิคนิคมอุตสาหกรรมระยองครับ
เบอร์อะไรคะ
ครับ
หนูอยู่เบอร์อะไรคะ
เบอร์ที่ 11 ครับ
เบอร์ที่ 11 มีสโลแกนให้ฝากความในใจให้ถึงทุกคนไหมคะ
สโลแกนนะครับ ไม่ว่าผลเลือกตั้งจะเป็นอย่างไร แต่ผลของใจคือเธอเสมอมาครับ
สุดยอดเลยขอบคุณเบอร์ 11 ค่ะ
ฝากเบอร์ไว้ในหัวใจและในอ้อมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พร้อมนะครับหนึ่งสอง
ถึงจะเคยใช้หรือไม่เคยใช้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาให้พี่โดมสุดหล่อของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ การลงคะแนนของน้องๆเนี่ยก็จะต้องข้ามหมายเลข 5 ไปนะคะ ก็จะมีตั้งแต่หมายเลข 1พี่ก็ไม่กล้าบอกรุ่นนะคะกลัวน้องๆตกใจ ไหมคะมีน้องๆท่านใดต้องถามว่าท่านใดไม่
ทั้งสองเครื่องนี้มีคุณสมบัติต่างกันนะครับ เครื่องสีส้มเนี่ยถ้าเราเปรียบผลการเลือกตั้งเนี่ยเครื่องสี ส้มซึ่งเปรียบเสมือนกับหีบบัตรเลือกตั้งนะครับ พอน้องๆทุกคนบ้างนะครับ เมื่อน้องๆเข้าไปนะครับทางนี้นะครับ จะเจอเครื่องสีเขียวนะครับทั้งหมดสี่เครื่อง ถ้าสมมติว่าน้องนะครับเกิดกรณีเกิดเปลี่ยนใจอยากจะ ที่เครื่องนะครับ น้องๆก็จะเห็นปุ่มเยอะมากเลยนะครับ น้องๆก็กด
ข้อที่สามข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่สี่
ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดระยองของเรานะคะให้ความอนุเคราะห์ในการให้อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ